ไม่เป็นแสง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะมันนี้สองพี่น้องมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาด้วยเมนูนี้นะคะ ความสนุก
มาอีกแล้ว
แม่ง ตำซั่วนะคะนี่ ตำซั่วหมึกกระดองนะคะ ใส่วัตถุอย่างที่มีในตู้เย็นหน่อไม้นะคะ เม็ดกระถิน
แครอท
แมน ค่ะอุ้ย น้ำย้อย
กินผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ
หมึกกระดองน้อย
ผู้เอื้อยกินผู้เดียวเด้อ
แม่นค่ะ ผู้น้องกันกระเพาะนะคะ
กระเพาะขึ้นพี่น้อง
ผู้น้องกินบักม่วง ตัวนี้ลืมเอานี้มันออก
กินบักม่วงมัน
บักม่วงเฮ้า พักนะคะก็มีดอกหอม แครอทซ้ำนี้ละค่ะชะอม มากินเลย บ่ลองบ่
อืม
พี่น้องเบิ่ง
มันนั่งเป็นหมู่เอื้อย
มานั่งเป็นหมูเอือยเย็ดเอือยเงา
อันนี้บักม่วงของเรา
บักม่วงเฮา
บักม่วงเรา
บักม่วงไม่ขึ้นมือนั่นละค่ะ
เหลือบักหลายเนาะ ขายว่ามัน เขาสั่งว่ามันจักโล20 30พุ่นบ่
กับ30 โล
ปานนั้นก็ยังเหลืออีกนะคะ
แม่นค่ะ
มันหน่วยใหญ่เนาะมัน 2-3 หน่วยเนาะโลนึง
มันนี่ไปงานเขาดำมา
เป็นอาการจั่งใด
มัน
ไปแต่เช้าพี่น้อง ไปแต่เช้าก็มาฮอด
ปวดหัว
ร้อนเนาะอากาศมันร้อนคนก็ หลาย อากาศก็ร้อนร้อน
พี่น้องมึง แซ่บ
ไปกดน้ำเลยเด้อ หัก ไปกดน้ำ
ไปกดน้ำเลยไป
น้ำบ่มีเลยนะ
แซ่บค่ะพี่น้อง ลองข้ามมือแล้วค่ะ
กินขนมร้านเบิดนะ กินขนมร้านเบิดเหรอ
อันนี้หวานหวานใช่มึง
ขนม
มันจมอยู่นะไม่แกมัน
มาเกี่ยวกันเลย
<laughs>
แกะกันเลยรสหวานเลย ลูกเป็นก็กันสิพากันหิวนะ กินขนมร้านเบิด ก็ว่าอยู่บักม่วงมันคือบ่มัน โอ้
โอ้ยเนาะเอายังไงกินกันบอกว่าอันนี้มันหวาน
ว่าอยู่บักม่วงมันคือบ่มันเหรอ
พี่น้องเอ้ยเป็นไปดอก พี่น้องแซ่บๆ
ใช้เสียงแครอทเอาเสียงแครอทซอบไปนะโซ่ไปนะเสียงแครอท
เส้นแครอท
มิติใหม่นะคะ มิติใหม่ เฮ็ดแบบใหม่
ได้ตามให้ปะ
ตาม
ไม่ได้
ตามที่ซื้อไปตามบักวี
พี่น้องเบิ้ง มันกระดองอ่ะ
ใหญ่อยู่ ช่วงบ่
เผ็ด
ช่วงบ่
ช่วง ยำเมื่อไรก็ยังยำ
โอ้คำใหญ่เลยนั่น
ยำบ่ขาด
อร่อย อร่อย
ไปแล้วพี่น้อง เผ็ดแห้ง
เผ็ด
ปากเจอเหรอ
ปากเจอแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สองพี่น้องพาทำพากินนำแหน่เด้อค่ะ
เผ็ด <laughs> เพื่อนค่ะ
ฝากเพจไว้นำเพจกับสองพี่น้องพาทำพากินนะคะ
ค่ะ YouTube กับสองพี่น้องพาทำพากินนะคะ เป็นกำลังใจให้สองเอื้อยน้องเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวสองพี่น้องสิพามาหากินหยังแปลกๆอีกนะคะ
จ้า
ตอนนี้บ่ค่อยได้ไปไสเนาะ ก็กินแบบตำๆไปก่อนนะคะ เมนูตำๆ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เผ็ดจนลิ้นรัวพี่น้อง